ส่งงานครับ แจ๊ส GE ล้อสิบห้าท่อใบนะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส รีเซ็ต อี ซี ยู Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ก็จะมันๆหน่อยนะ โอเค ก็ คันนี้ไม่แสนต้นเองนะฮะ ก็หัวฉีดเดิม อี ยี่สิบ จูนได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไอ Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มาโนจูนล้วนๆเลยนะครับ โอเค ก็คันนี้ เฮ้ย จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค อ่ะ มา มาดูอัตราเร่งกัน นะฮะ อี ยี่สิบ นะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง ไอ้ยา นี่ขนาดมีแค่ปลายท่อเนี่ย โอเค พอ <laughs> รถเยอะแล้วนะฮะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส จี อี เกียร์ธรรมดานะครับ ลองดูครับ คันนี้น้ำมัน อี ยี่สิบ นะ ก็มี ท่อใบหนึ่งล้อสิบห้านะครับ นอกนั้นก็เดิมนะฮะ ลองดูครับว่าอัตราเร่งแตกต่างจากรถท่านยังไง มีอะไรแตกต่างบ้างนะครับ พีจูนจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ก็ทำครบกว่าสมบูรณ์กว่านะฮะ แล้วก็ตอนทำก็เช็คให้หมดนะครับ หัวเทียนคอยจุดจุดระเบิดนะฮะ แรงดันน้ำมันนะครับ <coughs> แล้วก็ พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับ อยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการงานจูนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ ติดอ่า P-Tuned มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราที่ทั้ง สาม ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอเลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานฮะสำหรับ แจ๊ส GE เกียร์ธรรมดานะครับ โลห้าพันน้ำมัน e ยี่สิบท่อใบล้อสิบห้านะครับ ขอบคุณครับ